สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ นี่ มีอะไรบ้างครับ dinosaur นี่ ใส่ถ่านเดินได้นะครับ วัว แล้วก็ช้าง เอ้ยไม่ใช่นี่ควายแล้วก็ช้าง เราเอามาอยู่บนอันนี้ก่อนบนสนามนะครับ มาสิงโต อ้าววัว แล้วก็ม้านะครับ สิงโตวัวม้าอ่าม้า ครับอ่ะ ตัวแรกนะครับ จะเปิดก็คือเจ้าสิงโต อ่า อืมไปเลยนะครับ สิงโต โอ้ดูสิครับ เอาแล้วนะครับเจ้าสิงโต โอ้ยวิ่งช้าๆนะครับ อืม อันนี้ก็คือเจ้าช้างนะครับ มาแล้วเจ้าช้าง เจ้าม้า ประมาณนี้นะครับ อืม ดูวิ่งเบียดกัน แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นเจ้าวัวนะครับ อืม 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 โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย